อืม <coughs> อันนี้นะครับผมเป็น อ่างาน <laughs> ลูกค้าเขาบอกว่าเขาทำลูกหกสิบมานะครับ คือซื้อรถซื้อรถมือสองมาแล้วก็ทางร้านเขาฟิตเครื่องให้เป็นลูกหกสิบมานะครับ แต่ว่าเป็นพวกแคมฝาเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เลยมาทำอ่าแคมฝาคือให้มันครบนะครับผมแต่เราเปิดออกมาแล้วนะครับ มันเป็นหกสิบจุดห้านะครับ แล้วไอ้รถเนี่ย พี ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ มันปลอกเหล็กอ่ะมันจะอยู่ได้ถึงแค่หกสิบมิลนะครับ ไม่เกินหกสิบไม่เกินหกสิบจุดจุดสองห้าประมาณนี้มันน่าจะได้ประมาณหกสิบจุดสองห้าอะไรเงี้ยนี่มันคือมันไม่มีปลอกเหล็กแล้วไงนะครับ มันก็เป็นไอ้นี่แหละเป็นเป็นปลอกบีเนียมแล้วอะนะครับ ก็คือมันก็จะหลวมง่ายกว่าเพราะว่าแหวนมันก็จะถูใช่ปะล่ะถูบีเนียมก็จะก็จะหลวมนะครับเออคราวนี้วิธีการที่เราจะดูว่ารถเราเนี่ยหลวมหรือยังแหวนหลวมหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เราก็ใช้ลูกมันเนี่ยนะครับ เราถอดแหวนแรกออกมาก่อนอ่าถอดแหวนแรกมาปุ๊บนะครับ คุณก็ใส่เข้าไป คุณใส่เข้าไป แล้วคุณก็ใช้หัวลูกเนี่ย แต่ไม่ต้องถอดแหวนสองนะ มันก็จะได้เท่าๆพอดีนะครับ ทีนี้เราใส่แหวนเข้าไป ใส่แหวนเข้าไปในปลอกก่อนนะครับ แล้วดันลงไปให้มันเสมอนะครับ แล้วเราส่องดูเลยเนี่ยดู มันอ้าแล้วนะครับผม อันนี้ก็คือว่ามันอ้าแล้วนะครับ มันก็จะกินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็กำลังอัดเราก็จะไม่ค่อยดีนะครับผมนะฮะพวกหัวลูกพวกในฝามันจะเป็นคราบเขม่าอย่างเงี้ยนะครับ คือน้ำมันเครื่องนะครับ มันเล็ดลอดขึ้นมาได้นะครับผมนะฮะ มันก็จะหลวมนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้นะ เป็นทริคเผื่อใครอยากจะไปสังเกตดูเวลาเราทำรถลูกค้าหรือว่าซื้อรถมาทำกันเนี่ยนะฮะ